สวัสดีครับทุกท่านพบกันอีกในคลิปนี้ หลังจากคลิปที่แล้วเราได้นำเสนอพระกิ่งไพลีพินาศ คลิปนี้ จะขอนำเสนอ พระรูปหล่อหลังเตารีด พศสองห้าศูนย์ห้า พิมพ์อาเปเช่แข้งขีด ครับหลวงปู่ทวดนั้นเป็นที่รับรู้กันดีว่า ท่านเป็นพระเถราจารย์ ที่มี ตำราบันทึกว่ามีชีวิตอยู่จริงในสมัยอยุธยา โดยมีชื่อ เรียกว่าสมเด็จเจ้าพระโคะ หลวงปู่ทวดเหยียบน้ำทะเลจืด หลวงปู่ทวดวัดช้างให้ ท่านองค์ดำ ท่านลังกา และท่านได้รับพระราชทานสมณศักดิ์จากสมเด็จพระเอกาทศรสในครั้งสุดท้ายในราชทินานามว่าสมเด็จเจ้าพระราชมุนีสามีรามคุณูปรมาจารย์นะครับ ครับนั่นคือประวัติเบื้องต้นขององค์หลวงปู่ทวดนะครับยังมีประวัติที่น่าสนใจเป็นเรื่องเล่าขานกันมามากมายนะครับ ส่วนอภินิหาร ในพระเครื่องนั้นก็เป็นที่รู้จักกันดีว่าเมื่อแขวนหลวงปู่ทวดแล้วไม่มีใครตายโหงนะครับซึ่งบารมีของ องค์ท่านนั้นนะครับเป็นที่เล่าขาน สืบต่อกันมาจนถึงปัจจุบันนะครับเป็นพระเกจิอาจารย์ผู้ทรงอภิญญา หนึ่งในสองรูปของเกจิอาจารย์ที่เลื่องลือ มาตลอดนะครับก็คือบารมีขององค์สมเด็จพุทธาจารย์โตพรหมรังสีนะครับซึ่งมีโอกาสก็จะได้แลกเปลี่ยน ร่วมกันศึกษา สมเด็จวัดระฆัง ในโอกาสต่อไปนะครับ ครับอย่างที่เกริ่นไว้นะครับว่าหลวงปู่ทวดนั้นถูกบันทึกว่าท่านมีชีวิตอยู่ในสมัยกรุงศรีอยุธยานะครับแต่ทำไม ชื่อเสียงของท่านบารมีของท่านจึงกระจรกระจาย มาจนถึงยุคปัจจุบันนะครับ ดังนั้นจะต้องกล่าวถึงครูบาอาจารย์อีกองค์หนึ่งก็คือพระครูวิสัยโสพลหรือหลวงปู่ทิม เจ้าวาดวัดช้างให้ในขณะนั้น ท่านเป็นผู้สร้าง เนื้อว่านหลวงปู่ทวด สองสี่เก้าเจ็ด นะครับจนบารมีของหลวงปู่ทวดกระจรกระจาย ในอภิธิหารและความศักดิ์สิทธิ์นะครับ ซึ่งต่อมาก็มีการสร้าง ทั้งรูปหล่อทั้งเหรียญพระเนื้อว่านหลวงปู่ทวดสืบกันมาจนถึงปัจจุบันนะครับ ครับในคลิปนี้ขอกล่าวถึงพระรูปหล่อหลวงปู่ทวด หลังเตารีดพศสองห้าศูนย์ห้า พิมพ์แข้งขีดนะครับ พิมพ์นี้เป็นพิมพ์เล็กนะครับหน้าอาปาเช่นะครับ ในพิมพ์นี้มีอยู่ทั้งหมดสองพิมพ์นะครับคือพิมพ์หน้าอาปาเช่ซึ่งเป็นพิมพ์นี้นะครับและพิมพ์หน้าแหงนนะครับหรือพิมพ์หน้าเชิดนะครับ หลายท่านคงสงสัยว่าอาปาเช่ หมายถึง อะไรนะครับ ว่ากันว่าลักษณะแก้มขององค์ท่านมีขีดคล้ายใบหน้านักรบอินเดียแดงเผ่าอาปาเช่ ซึ่งเป็นชนพื้นเมืองที่ตั้งถิ่นฐานอยู่บริเวณ ชายแดนภาคตะวันออกเฉียงใต้ของอเมริกา มานับพันปีนะครับ จึง มีคนพูดกันติดปากกันมาเรื่อยนะครับจนเป็นที่รู้จักกันว่า เป็นพิมพ์เล็กหน้าอาปาเช่นะครับ ครับพระองค์นี้ได้ผ่านงานประกวดทั้งสมาคมใหญ่ สมาคมพระเครื่องเมืองไทยนะครับ และงานประกวดในระดับ สมาคมย่อยๆนะครับ เพียงพอต่อการนำมาเรียนรู้และศึกษาร่วมกันนะครับ ครับ สังเกตใบหน้าขององค์ท่านนะครับมีขีดอยู่สองขีดนะครับจึงเรียกว่าพิมพ์หน้าอาปาเช่นะครับ เบ้านะครับมีลักษณะสีเหลืองนะครับฟูออกมานะครับ เป็นคราบเบ้าที่ ทำให้พระนั้นดูง่าย นะครับ บริเวณด้านข้างนะครับจะเห็นว่าขอบข้างนั้นถูกแต่งด้วยตะไบอย่างเรียบร้อยนะครับ ทั้งบริเวณข้างซ้ายและบริเวณข้างขวานะครับริ้วจีวรมีลักษณะนูนเด่นออกมานะครับ ด้านหลังนะครับเป็นหลังเตารีดนะครับแต่งด้วยตะไบอย่างเรียบร้อย นะครับมีความแห้งด้วยสร้างในพ.ศ. สองห้าศูนย์ห้า ส่วนแข้งนะครับมีลักษณะขีดออกมาจึงเรียกว่าแข้งขีดนะครับคราบเบ้าก็เต็มไปหมดเลยนะครับ ครับนี่เป็นลักษณะภาพรวมขององค์พระนะครับ เป็นพิมพ์เล็กนะครับ ส่วนนี่เป็นลักษณะ ด้านหลังนะครับ มีความเรียบร้อยด้วยการแต่งด้วยตะไบนะครับ ครับนี่ก็เป็นการร่วมกันศึกษาหลวงพ่อทวด หลังเตารีด พ.ศ. สองห้าศูนย์ห้า พิมพ์เล็กแข้งขีดนะครับหน้าอาปาเช่นะครับ ส่วนใหญ่ก็จะดูภาพรวมนะครับดูคราบเบ้าดูความเก่านะครับ ครับในคลิปหน้านะครับเราจะมาร่วมกันศึกษาพิมพ์ใหญ่นะครับ พิมพ์นี้นะครับ มีลักษณะ เรียบร้อยงดงาม มากเลยทีเดียวนะครับ ครับ สำหรับคนที่ชื่นชอบในพิมพ์ใหญ่นะครับยังอยู่ที่ รูปหล่อหลังเตารีดอยู่นะครับติดตามชมได้ในคลิปหน้านะครับสำหรับคลิปนี้ขอจบการร่วมกันศึกษาไว้แต่เพียงเท่านี้พบกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ